สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ก็อยู่กับผมเช่นเคยนะครับ ช่องคนสานแหแหทำมือสำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมา ลองนะครับย้อมสีด้ายสานแหนะครับ ก็วันนี้อุปกรณ์ที่มีก็จะมีกระทะนะครับ แล้วก็ นี่ครับภาชนะสำหรับใส่ น้ำสีนะครับ เดี๋ยวเราจะ เอามาแช่ไว้ในนี้กันนะครับ แล้วก็ด้ายที่เราจะใช้ในการย้อมนะครับ อันนี้ก็ อันนี้ก็จะเป็นสีนะครับ สีไม่แน่ใจว่า มันจะย้อมติดหรือเปล่านะครับ ไอตัวนี้ผมสั่งมาจาก เอ่อ Shopee นะครับ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มกันเลยนะครับ เอ่อวันนี้ผมจะ อืมเลือกเป็นสี สีแดงข้างนะครับ สีตัวนี้นะครับ วันนี้จะมาลองย้อมสีนี้ดูนะครับ ครับ มาเริ่มกันเลยครับ เดี๋ยวผมก็จะตั้งน้ำ น้ำตัวนี้ผมก็ได้ตวงมาเรียบร้อยแล้ว ทำการต้มไปก่อน ตรงนี้นะ ต่อปลั๊กเอา เราตั้งน้ำให้เดือดเลยนะครับ ระหว่างที่เราตั้งน้ำนะครับ เดี๋ยวเราไป ทำการทำความต้องได้ที่เราจะ ย้อมสีนะครับ เราต้องไป ล้างน้ำก่อนนะครับ นี่ครับเราก็ ล้างน้ำก่อนนะครับ ทำความสะอาด ได้แล้วก่อนนะครับที่จะใช้ย้อมนะ เพราะว่าได้ เรามามันอาจจะสกปรก ทำให้สีเกาะยากนะครับ เราต้องมาทำการล้าง ล้างก่อน ล้างสักสองรอบ ไม่ต้องไม่ต้องขยี้อะไรก็ได้ แค่ขยำขยำให้มัน อันนี้พอครับ โอเคครับเราล้างมาแล้วครับ เดี๋ยวเราก็ไปทำการ ผสมสีพอน้ำเดือดแล้วเดี๋ยวเราผสมสีแล้วก็มาแช่กันครับ ครับในขั้นตอนของการเตรียมสีนะครับเราก็ควรจะใส่ถุงมือ เป็นถุงมือยางนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้สีติดมือเรา เพราะพวกนี้จะเป็นสารเคมีนะครับ เดี๋ยวติดมือเราแล้วมัน เวลาเราหยิบอะไรใส่ปากมันค่อนข้างอันตราย นี่นะครับในขั้นตอนเขาก็จะมีบอกว่าขั้นตอนแรกก็ให้เรา นำ ได้เนี่ยไป ชุบน้ำไปแช่น้ำให้เปียกก่อนเสร็จแล้วเราก็จะเอาสีนะครับมาละลายในน้ำอุ่น ตัวสีนะ ผมก็จะละลายในน้ำอุ่นก่อน อันนี้เป็นสีย้อมไหมนะครับ แต่ผม สั่งมา ลองมาย้อมได้ดูครับ อันนี้ผมก็จะใช้หมดเลย หรือเปล่า มันนิดเดียวครึ่งเดียวพอ นี่ครับเราก็เทลงไป ในน้ำอุ่น ครึ่งหรือยังเลย บอกว่าละลายในน้ำอุ่น แล้วก็คนแม่สีไปก่อน เห็นไหมครับ อือหือสีแดง นี่นะครับ สีโอ้โห ใช้ได้เลย เราละลายในน้ำอุ่นแล้วนะครับเดี๋ยวเราปิดฝาน้ำตรงนี้ให้มันเดือดจัดๆก่อน แล้วเขาก็จะมีตัวนี้นะครับ อันนี้ ตัวนี้จะเป็น เป็นอะไรอ่ะ กดน้ำส้ม น้ำยานะครับเป็นน้ำยา เป็นเกล็ดนะครับเอาไว้ ละลายนะครับแล้วก็เท สีที่เราละลายในน้ำอุ่นรวมกันนะครับเพื่อให้มันเกาะ ได้เรา ได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรารอน้ำเดือดก่อนเดี๋ยวเราจะมาเทน้ำผสมกันในนี้เลยนะครับ นะครับน้ำเราก็เดือดแล้วนะครับ เรามาปิดสวิตช์กันเลย เขาบอกว่าขั้นตอนต่อไปนะครับให้ ละลายนะครับ กดน้ำส้มนะครับตัวนี้ ผมจะเทใส่ในนี้นะครับ ที่ผมไม่ไปเทลงใส่ในกระทะนะครับเพราะว่ากระทะอันนี้ผมไว้ใช้ทำอาหารนะครับ ถ้าไปผสมในนั้นเลย มันจะเป็นสารพิษนะเวลาเราทำอาหาร เสร็จแล้วเราก็เทน้ำร้อนลงไป แล้วเขาก็บอกว่าขั้นตอนต่อไปให้เทสีที่เราละลายในน้ำอุ่นนะครับ เทลงไปเลย เสร็จแล้ว เขาบอกว่าให้นำไหม หรือ ได้นะครับ ลงไป แช่ได้เลยที่เรา นี่นะครับที่เราไปล้างมาเมื่อกี้นะครับเขาบอกว่าบิดให้หมาดนะครับแล้วก็ลงไปแช่ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมเอาลงไปแช่เลยนะครับ เราก็จะแยกเป็นม้วนๆไปนะ ครับแล้วก็แช่เข้าไป ซึ่งเขาบอกว่าขั้นตอนต่อไปนะครับให้ต้มน้ำให้เดือดแล้วหมั่นคนให้ทั่ว ใช้เวลาย้อมประมาณสามสิบนาที แต่ทีนี้ ผม ไม่ไม่ต้มนะครับเพราะว่ากระทะที่ผมต้มน้ำเมื่อกี้เป็นกระทะที่ผมไว้ทำกับข้าวนะครับเดี๋ยวมันจะมี สารเคมีตกค้างติดอยู่นะครับผมก็เลยใช้วิธีแค่ ต้มน้ำให้เดือดแล้วก็ผสมแล้วก็เอามาแช่นะครับลองดูว่าวิธีนี้มันจะติดหรือเปล่านะครับ เพราะว่า เราไม่มีพื้นที่เราไม่มีอุปกรณ์ที่จะไปต้มนะครับ นี่นะครับเป็นไงครับ อันนี้เพิ่งจุ่มไปนะครับสีก็เริ่มออกแล้วนะ เดี๋ยวเราแช่ไว้ สักพักใหญ่ๆตามที่เขาบอกนะครับครึ่งประมาณครึ่งชั่วโมงแต่ผมจะแช่เกินไปหน่อยนะครับ ระหว่างนี้ก็คนไว้ครับ เขาบอกว่าใช้เวลาประมาณสามสิบนาทีหรือจนกว่า น้ำจะสีใสนะครับ โอเคครับเดี๋ยวยังไงเราเดี๋ยวผมแช่ไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวผ่านไปประมาณสามสิบนาทีแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ ครับแล้วตอนขณะนี้นะครับเราก็ผ่านไปประมาณชั่วโมงครึ่งแล้วนะครับที่ผมได้แช่ไว้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่า สีเป็นยังไงบ้างครับ อ่านี่ครับอุ้ย ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่นะครับ สีนะครับท่านผู้ชม สีแดงข้างนะครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปทำการ ล้างเลยนะครับแล้วเดี๋ยวเราก็เอาไปตาก ให้มันแห้งแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้า เรามาชมกันนะครับว่า สีจะติดดีหรือเปล่านะครับ ครับไปล้างกันเลยครับ เราทำการล้างนะครับ ชม สีสวยเลยนะครับ โอเคครับ เราจะล้างแค่สามรอบพอนะ แล้วเดี๋ยวเราเอาไปตากผึ่งลมไว้นะครับ นี่เป็นไง มันพันกันอยู่ ดึงออกทีละ ยกขึ้นยกขึ้น อือหือมันพันกัน แกะทีละอัน อืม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 มาเตือนไว้อยู่ตรงไหนเนี่ยหลุดหรือเปล่าเนี่ย นี่ครับ จะต้องทำการให้มันแยกออกจากกันก่อน โอ้สีสวยเลยเนี่ย สาย พี อี ก็ติด สาย พี อี ก็ติดสี เฮ้ย ย้อมได้นะเนี่ย โอ้ เจ๋งเลย อันนี้เป็นด้ายเก้านะครับ ตอนแรกผม เอาไป ย้อมธรรมชาติมาแล้วสีมันไม่ติด มันก็จะเข้มกว่าเขา หน่อยนึงเพราะว่ามันผ่านการย้อมมาแล้วครั้งหนึ่ง โอเคครับ เดี๋ยวเราทำเดี๋ยวเรานำไปตากกันเลยครับ นี่นะครับเราก็มาทำการ แขวนผึ่งลมไว้นะครับ ให้มันแห้งเดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าเรามาชมผลงานกันนะครับว่า สีที่ออกมานะครับ จะเป็นประมาณไหนนะครับ พรุ่งนี้เช้าเรามาดูกันครับ เสร็จแล้วครับท่านผู้ชมจากที่เรา ย้อมกันเมื่อคืนนะครับแล้วเรามาผึ่งลมให้มันแห้งนะครับ สีที่ได้นะครับ สวยเลยครับผม อันนี้นะครับ ที่สีมัน ไม่ ค่อยเข้มเท่าไหร่นี่ก็เป็นด้ายรังสีนะครับ อันนี้เป็นการย้อมครั้งแรกนะครับ นี่ครับ ตัวนี้เป็นสีแดงข้างนะครับ จากวิธีการย้อมเมื่อคืนนะครับที่เราแช่ไว้ ชั่วโมงครึ่งนะครับสีที่ออกมาก็ สวยเลยนะครับ ติดกันตลอดทั้ง ทั้งแนวเลยนะครับสีติดดีมากเลยครับ ขนาดด้านในนะครับก็ เนี่ยครับที่เป็นรอยมัดนะครับก็สีก็ยังซึมเข้าไปนะครับ เราก็ต้องแช่นานๆหน่อย พอแช่เสร็จแล้วนะครับก็เอาไปล้างน้ำสักสามรอบนะครับแล้วก็เอามาตากนะครับ ครับดูตัว ได้นะครับ อันนี้เป็นสีแดงข้างนะครับ เดี๋ยวผมมีอีกหลายสีเลยนะครับผมจะย้อมไว้ ให้ครบเลยที่ผมซื้อมาแล้วเดี๋ยว ก็จะเอามาสานแหจะเป็นแหสีอะไรนั้นเดี๋ยวจะเอามาให้ท่านผู้ชมได้รับชมต่อไปนะครับ ส่วนอันนี้นะครับไอ้ที่สีมันเข้มนะครับนิดนึงเพราะว่า ได้ได้มัดเนี้ยเป็นด้ายเก้าแล้วผมเอาไปย้อมสี ธรรมชาติมาแล้วครั้งนึงนะครับก็คือเอา ดอกอัญชันเนี่ยมาต้มนะครับแล้วก็เอาด้ายไปแช่นะครับผลปรากฏออกมาว่า สีไม่ติดเลยนะครับ สีไม่ติดเลยนะครับไม่มีสีอะไรเลยแต่ด้ายมันก็ผ่านการแช่ น้ำร้อนมาแล้วแล้วก็แช่ สีที่เป็นตัวของธรรมชาติมาแล้วมันก็เลยทำให้ มาแช่สีตัวนี้มันก็เลยได้สีเข้มขึ้นนิดนึงนะครับ นี่ครับสรุปเลยก็ถือว่าผ่านนะครับ การย้อมสีครั้งนี้ ท่านใดนะครับที่ อยากจะย้อมนะครับก็ลองทำตามวิธีผมได้เลยนะครับ จะง่ายต่อการสานดีครับย้อมเป็นสีแล้วก็มาสาน หรือจะสานเสร็จแล้วย้อมก็ได้นะครับ ครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ท่านใดที่เข้ามารับชมเป็นครั้งแรกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปต่อไปจะเป็นอะไรนั้นก็ รอติดตามชมนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ